มันแบบมันนัว
อืม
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 อืม เฮ้ยเนื้อมันโคตรอร่อยเลยอ่ะนี่มันคือแบบสวรรค์ของคนรักเนื้อเลยเว้ยผมว่าเนี่ยนะถ้าเกิดตีเป็นหนุ่มอีสานอ่ะผมว่าเป็นผมนะ
อะไรวะอะไร
เพราะมันอร่อยแล้วมันก็
หน้าตาดีราคาไม่แพง
ชอบหนุ่มอีสานป่ะครับ
ชอบ
เอา
กลับมาแล้วอีกครั้งนะคะ กับรายการซื้อกินค่ะ ในวันนี้นะคะ ผู้ชายที่ปันซื้อมาเนี่ยบอกเลยว่าเขาเป็นผู้ชายที่ชอบกินเนื้อมากๆ ปันก็เลยพาเขามากินร้านอาหารที่ชื่อว่าฉันนั่นเองนะคะ ร้านนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเนื้อที่อร่อยมากๆ แล้วราคาไม่แพงจับต้องได้แน่นอนค่ะ เขามีคอนเซปต์ว่าสเต็กเนี่ยไม่จำเป็นต้องกินสเต็กหรูก็ได้ คือเราสามารถมีเงินพันหนึ่งแต่ว่าสามารถกินอาหารได้ถึง ห้า จานอย่างเงี้ยร้านเนี้ยทำได้แน่นอนค่ะอ่ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้ผู้ชายของเรารออยู่ข้างในแล้วนะคะ ไปเจอกันเลยค่ะ ก็ไม่รับเท่าไหร่ แล้วแขกรับเชิญของวันนี้นะคะ ไม่ใช่คนไหนคนไกลเลย คุณ
แบงค์ครับ <laughs> สวัสดีครับ
ในฐานะที่วันนี้ปันอะซื้อแบงค์มากิน
อืม เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเพื่อนกินใช่ไหม
เป็นเพื่อนกินก็คือวันนี้เราต้องเป็นแฟนกันวันหนึ่งจะเรียกกันว่าอะไรดี
อืม
เพราะปกติเนี่ยกูมึง แต่ตอนนี้ต้องเป็นอะไรดีคะมึง
คิดไม่ออกเลยวะ
บูน้อย
บูบู บูบู
อันนี้ได้บูบูได้
เออ
เอาเป็นว่าวันนี้คือได้ข่าวว่าแบงค์เนี่ยชอบกินเนื้อมากๆ วันนี้ก็เลยพาแบงค์มากินร้านเนื้อที่เขาว่าแบบอร่อยที่สุดในกรุงเทพแล้วราคาไม่แพงด้วย
อืม
วันนี้มีเมนูสองอย่างที่ที่รักไม่กิน
ครับ
บูบูกินให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้นะครับแต่บูบูกินให้
เมนูแรกก็คือลิ้น
ทำไมถึงไม่กินอ่ะ
เป็นคนที่แบบไม่ค่อยกินเครื่องในหรืออะไรที่เป็นเป็นออร์แกนแปลกๆหน่อยแต่กินลิ้นปะ
อ๋อ อืมอืมอืม กิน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 
คนที่ชอบก็คือชอบ
เคยโดนหลอกกินมาตอนแรกแล้วรู้สึกว่าแบบมันอร่อยแล้วก็ได้ลองกินมาเรื่อยๆจนแบบเออมันอร่อยก็เลยกินมาถึงตอนเนี้ย
อ่า อ่า ชอบกินหรือชอบแลก
ปกติก็ชอบแลกนะชอบแลกนะอ่าเอาลิ้นไปแลกกับเนื้อคนอื่นอะไรอย่างงี้เออโอ้ยบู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 
แต่วันแต่วันนี้กินแล้วกันเนาะเออนี่กินแล้ว พี่เขาถามมา
อืม อืม
ทำไมชอบกินเนื้อ
นั่นดิคือจริงๆแล้วทั้งบ้านไม่กินเนื้อเลยนะเว้ยพอเราได้ไปต่างประเทศอะไรเงี้ยเราได้ไปกินเนื้อแบบที่ญี่ปุ่น
มาซื้อสักอะ
เออ
เหมือนกัน
เชื่อถ้าเกิดว่าเกิดมาเราไม่กินเนื้อเงี้ยมันรู้สึกพลาดเออ
ไม่คุ้มใช่ไหมเกิดมาไม่คุ้มมาเริ่มกันที่เมนูแรกเลยนะคะ
ได้เลยครับ
นั่นก็คือ
ตัวนี้เป็นลิ้นย่างนะครับผมเสิร์ฟคู่กับวาซาบิดองครับ และของทานเล่นของเราจะเป็น truffle mashed potato ครับผมเป็นมันบดทัฟเฟิลครับ
ในฐานะที่ปันปันไม่เคยกินลิ้นมันจะลอง
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เปิดใจ
กล้าเหรอ
ก็ต้องลองปะ
อ่ะเรา
อ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู คือชื่อร้านฉันเนี่ยมันมาจากการที่ว่าคุณมากินข้าวที่บ้านฉัน คุณต้องกินในแบบที่ฉันกิน
อืม
คุณจะมาแบบว่าไม่กินอย่างงู้นไม่กินอย่างนี้ไม่ได้
อืม
ที่เนี่ยเขาก็คือจะทำเนื้อความสุกเป็นแบบ medium rare ตลอด ปกติไปร้านสเต็กสั่งอะไร
อืมอืม ก็มีเรื่องอะไรนะ
medium rare ใช่ปะแต่อย่างปันเนี่ยจะสั่งแบบ medium เป็นคนแบบไม่ชอบกินเนื้อที่มันแดงๆ
อืมไม่ชอบแบบมีเลือดนิดนึง
อะไรเงี้ยบางทีเออบางทีถ้ามันแดงเกินไปจะรู้สึกว่ามันเหนียว แต่เราอาจจะกินร้านที่แบบไม่ดี
อืม
ก็เลยมีประสบการณ์ medium rare ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่วันนี้ก็คือเรามากินร้านฉันเขาทำยังไงให้ฉันก็ต้องกินแบบนั้น
อืม อ่า
วันนี้จะมาแดงลากเลือดขนาดไหนก็ต้องกิน
เอ้ยไม่แต่ผมบีบให้ครับ
อืมบูดูแลด้วยเหรอ
ดูแลครับ
มันจะดื้อๆไหมอ่ะ
ไม่ดื้อหรอกอร่อยกรุบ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 ขออนุญาตแลกลิ้นนะครับผม
เหรอ อ่ะลองลอง ยินดีค่ะ อ่ะลองดูนะ
อืม
อร่อย
อืมอร่อยอืมอร่อยเนี่ย
เฮ้ย ไม่เหนียวเลยรสชาติเหมือนกินนั่นอะสตูอะใช่ปะ
เฮ้ย มันเนื้อตุ๋นใช่ไหม
แล้วเหมือนเนื้อตุ๋นอะไม่ได้หยุ่ยนะ อร่อยนะ
อืม
อะไรอันนี้อันนี้ลองอันนี้
อืมอร่อย
เวลาไปกินมันบดบางที่อะเราจะรู้สึกว่ามันคือเนยบดมันแต่ที่เนี่ยมันคือมันบดเนี่ยไม่เลี่ยนเนี่ยอร่อยเอาอีกไหมกินลิ้นอีกไหม
อืมอืม อืม กิน
ชอบเลยสิเอาจริงหมดจานก็กินได้ปะ
ชอบ ได้
ได้อยู่แล้วใช่สบายสบาย
ปันเป็นไงติดใจเหรอ
เฮ้ยมันโอเคนะมันแบบคือถ้าไม่คิดว่าเป็นลิ้นนะมันก็เหมือนกินสตูอะอร่อยมาก
แต่นี่ก็กินได้ชิวเลยนี่ใช่ปะ
ใช่ถ้าถามแบงค์อะว่าถ้าเปรียบแบบเป็นแบบจะคิดว่าจานนี้เป็นอะไรผู้หญิงแบบไหน
อันนี้คือแบบกินแล้วแบบรู้สึกเลยนะเคยดูหนังไหมที่จะเป็นผู้หญิงขาวๆผมยาวๆแล้วก็นุ่งผ้าถุง แล้วก็แบบอาบน้ำอยู่
อันนั้นริมคลองเหรอ
ที่แบบ เออเป็นแบบ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อะไรไม่ได้ดูที่แบบหน้าตาของตัวเนื้อแต่พอสัมผัสเรากินไปแล้วรู้สึกอะ
อ๋อก็คือ
อ่ะแล้วมันปันอ่ะ
ก็จะเปรียบเป็นผู้ชายที่แบบดูชื่อดูข้างนอก เป็นคนที่เราจะไม่เอาเลย เป็นคนที่เราแบบจะไม่คุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนกับพอเข้าไปคุยแล้วสัมผัสดูแล้วอ่ะเป็นคนนุ่มนวลแบบเป็นคนแบบโอเค
อืม อ่า
unexpected อะไม่คาดฝันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ใช่ไหมล่ะอืม
อืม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  อ่าอ่ามาเอาเนื้อมาอีกเลยเอามาให้หมดเอาเอาเอา
เอา เชิญค่ะพี่คะ
นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเนื้อเสียบไม้ย่างกินกับปลาร้าบอง
โอ้
homemade สูตรของร้านเราครับผม
ปลาร้าบองมันทำมาจากอะไรอะคะ
โอ้
ตัวนี้เป็นปลาร้าเนี่ยครับผสมกับพวกเครื่องเทศของทางเราครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็น beef tartare ครับผมเป็นยำเนื้อดิบครับผม
โอ้ เห็นพี่เขาบอกว่าร้านเนี้ยเวลามาเนี่ยต้องสั่งแต่ medium rare เท่านั้น แต่ว่าถ้าสมมติว่าปันแบบไม่ชอบกินแดงๆ หรือว่าชอบกินแดงๆเนี่ยเราสามารถสั่งได้ไหมคะ
จริงๆสั่งได้ครับผม request กับทางร้านเราได้เป็นพิเศษว่าอยากได้แบบไหนครับผมถ้าเกิดถ้าลูกค้าไม่ได้
อ่าค่ะ
request เราก็จะเสิร์ฟตามที่เขาชอบให้
อ๋อ แต่คือแนะนำ medium rare
ใช่
ว่างั้น คือตอนนี้มองไข่ดองแล้วคือชอบกินเป็นคนชอบกินไข่ดองมาก
เราจัดให้หนักๆเลยฮะ
พี่ครับพูดอย่างนี้ไม่ได้ครับพี่
ในฐานะที่คุณเป็นคนอีสานเนี่ยปลาร้าพูดว่าอะไรอะ
ปลาแดก
ดอกไอ้กอแดกอะ
เอออยากกินปลาแดกแห้ง
อยากกินปลาแดกแห้ง
เออชอบหนุ่มอีสานเหรอครับ
ชอบ
เอา
ชอบหมดอะได้หมดอะ
อันนี้คือเป็นเหมือนเนื้อย่างอะไรอย่างงี้ปะ
จิ้มกับปลาร้า
แจ่วบองปลาร้าบอง
เออ
อ่า อืม
คืออะไร
อืม
มันคืออะไรอร่อย
มันแบบมันนัว
จะอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยมันเข้มข้นเนาะ
อืม อร่อย
อันนี้จะแบบนึกถึงสาวเต้นหน้าห้างอะ feel แบบเห็นภาพเคยเห็นคลิปที่แบบว่าเขาเอาเสื่อเอาเสื่อมาไว้เงี้ยแล้วก็ม้วนตัวกิ้งวะที่เป็นท่าเต้นอะ
ทำให้ดูหน่อยดิ
โอ้โหยากเลย
ปันว่าลักษณะเด่นของเนื้อเสียบมันของเขาเนี่ยคือเขาจะเอาเนื้อกับมันอะสลับเป็นชั้นถ้าเนื้ออย่างเดียวมันก็จะแข็งแต่เนี้ยพอมันมีมันแบบแทรกตรงกลางด้วยอะมันก็จะแบบนุ่มๆสลับกันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเขาอะจะไม่ได้เป็นมันที่เลี่ยนแต่ว่าเขาจะย่างมาให้มันแบบเกรียมพอประมาณอะแล้วมันจะมีความแบบ
อืม
crispy อย่างเงี้ยเหมือนย่างมาให้มันกรอบแล้วแบบน้ำมันมันไหลออกไปเยอะแล้วมันเหลือแต่แบบมันกรอบๆแบบอร่อย
อืม นี่บูบูดูแบบมีความรู้ด้านอาหารมากเลยนะครับ
ใช่บูชอบกินค่ะ
อืม
ต่อมาที่เมนู เนื้อดิบ beef tartare ของเรานั่นเองคือเขาบอกว่าเอาไข่แดงเนี่ยคลุกหมดเลยเนาะ
ใช่จอไข่แดงอะครับ
คลุกกับแอปเปิลด้วยนี่ชอบเจาะเหรอคุณ
ปกติจะเป็นคนทำอะครับแต่มันอยู่ไกลไงก็เลยเจาะไม่ถึง
โอเคโอเคกินกินกินชิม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 
พอไหม
พอเพราะว่าเราไม่กินเนื้อดิบนี่จะเป็นการเปิดโลกครั้งแรกของเราทั้งสองเป็นไข่ดิบและเนื้อดิบ
เหมือนกัน ไป อันนี้คืออะไรนะ
มันกับสาลี่ผสมกันครับ
อืม
ไม่รู้ไม่รู้สึกถึงเนื้อเลยเมื่อกี้
ตักเนื้อให้น้อยไปหน่อยลองชิมเนื้อเปล่าดูก็ได้
เออเดี๋ยวลองดูอ่ะบูบูว่าไง
ถ้าให้ปัดอธิบายอ่ะคือเนื้อเนี่ยเวลาเอาไปย่างอ่ะมันจะมีกลิ่นออกมาใช่ปะแต่พอเป็นเนื้อดิบอ่ะมันจะไม่ได้มีกลิ่นเนื้อที่แบบแรงเหมือนเนื้อย่างอ่ะเหมือนถ้าใครชอบก็คงชอบเลยแต่ถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะแบบอาจจะยากนิดนึงซึ่งวันนี้ดูเปิดใจนะ
ก็สำหรับบูบูก็ทำให้ได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะ
น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
มันก็
ได้อยู่ไหม
มันไม่คาวนะตอนแรกคิดว่ามันจะคาว
ไม่คาว ไม่คาวอันนี้หมักซอสเหมือนซอสเกาหลีเกาหลีหน่อยปะ
คล้ายๆเป็นเกาหลีเกาหลีใช่ผสมผสมกับของญี่ปุ่น
ใช่ไหม งาอันนี้ก็คือเป็นพี่ณเดชน์เนาะ
ทำไมอ่ะ
เป็นลูกครึ่งเครื่องครบ
เป็นการผสมอย่างลงตัว
อ่ะโอเคดีแต่ว่าอันนี้ก็คือ
อร่อย
มันมันถูกใจมากเล่าเรื่องความหลังของพวกเราดีกว่าเราเจอกันเมื่อไหร่นะ
อืมแล้ว ตอนฮอร์โมน The Next Gen เว้ย
อ่านุ่นมาแคส
ใช่
มาแบบดัดฟันแล้วก็แบบผอมๆแห้งๆแบบเดินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเพื่อนกัน
ถ้าอย่างนี้เป็นแฟนกันได้ปะ
จะได้นะจะได้นะ
ก็น่าจะได้นะแต่มันสนิทกันแบบเพื่อนไง
พวกเราแบบไม่เคยล้ำเส้นในความเป็นเพื่อนกันอะผู้หญิงบางคนกับผู้ชายบางทีมันจะเป็นเพื่อนกันยากใช่ปะบางทีมันจะมีความแบบพอสนิทกันปุ๊บมันก็จะหลวมแบบถลำลึกเข้าไปไง
อืม อืม อ่าใช่
อะไรถลำเข้าไปนะ
เป็นเพื่อน
หมายถึงว่าความรู้สึกมันถลำลึกเข้าไปนี่เนี่ยดูดิ
เออ เนี่ยเออก็จะเสียมกันเลยแต่พวกเราก็คือแบบยังไงก็คือมีมีเส้นความเป็นเพื่อนกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็นแบบ friendship กัน
เอ
เอ
อยังได้อยู่
อ เป็นท่าเหมือนแบบท่าแก๊งอะท่าของเด็กนาดาวอะไรเงี้ย
เก่งใช่ใช่เด็กดาวใช่ ต่อไปนี่เป็นจานไฮไลท์เลยนะจานที่แบบต้องถ่ายรูปลง ไอ จี อ่ะ
อืม
ตัวนี้เป็นข้าวผัดมันเนื้อวากิวครับผม
โอ้โห
น่ากินมาก
และตัวนี้เป็นข้าวหน้าเนื้อย่างครับผม
ชอบมาก
ส่วนน้ำจิ้มแจ่วจะเป็นแจ่ววาซาบิครับตัวนี้จะเป็นแจ่วธรรมดา
น่ากินมาก
เฮ้ยน่ากินว่ะ
ครับผม
แต่ทำไมเออน่ากินมากอันนี้คือ เนื้อจากที่ไหนอะ
ครับผม ของเราใช้เนื้อจากสกลครับครับผม
ทำไมต้องสกลนครนะครับ
ไปเลือกมาแล้วตัวนี้อร่อยสุดอาจจะไม่ดีที่สุดแต่เราชอบที่สุดมากกว่าครับผม
อืม
อ๋อเพราะอะไรจุดเด่นของเนื้อเขา
นุ่มละมุนฮะ
เราเราจานนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้สองร้อยยี่สิบครับผม
เฮ้ย
เออ
ถูกมาก
สองร้อยยี่สิบแล้วจานนี้คะ
ใช่สองร้อยเก้าสิบฮะตัวนี้
คุ้มมากอันนี้เป็นส่วนไหนคะ
ตัวนี้เป็นส่วน flank ครับ
อ๋อเป็นแฟรงค์ซึ่งคือ
Flank คือหน้าท้อง
หน้าท้องโอเค
อ๋อ
ตัวแจ่วสำหรับตัวนี้เป็นแจ่วธรรมดาครับผมเวอร์ชัน original ส่วนตัวนี้เป็นแจ่วที่ผสมวาซาบิเข้าไปเพิ่มเพิ่ม
ลุยเลยไหม
ลุยเลย เขาบอกว่าข้าวผัดมันเนื้อที่จะอร่อยเนี่ยต้องใช้แบบมันเนื้อมาผัดน้ำมันของเนี่ยเห็นปะ
อ่าอ่า
มันคือแบบ beef fat ที่เขาเอาไปแบบใส่กระทะเออให้มันอร่อยเพราะว่าบางที่เขาใช้น้ำมันพืชผัดเงี้ยกลิ่นมันก็จะแบบไม่ถึงเครื่องแต่ว่าที่เนี่ยคือแบบใช้น้ำมันเนื้อผัดก็คืออร่อยแน่นอน
ผัดกับข้าว อืม อ๋อนี่คือไข่ดองใช่ปะ
ใช่รู้วิธีการทำปะ
ไม่รู้เลย
เขาอะจะเอา
เฮ้ยเราทำไมรู้เกี่ยวกับอาหารเยอะจังอ่ะ
ก็ฉันชอบกินไงฉันบอกแล้ว
อันนี้แม่สีเรือนเลยเนี่ยอันนี้แม่สีเรือนเลยเนี่ย
ภรรยาในอนาคตเลยปะ
อืม
เดี๋ยวดองไข่ให้กิน
<laughs> เอาลุย บุบุลุย
อืมนุ่มมากอร่อยอร่อยอร่อย
โอ้ อร่อยฮะ อืม เฮ้ยอร่อยว่ะ
อร่อยมาก
อืมผมว่าเนี่ยนะถ้าเกิดตีเป็นหนุ่มอีสานอ่ะผมว่าเป็นผมนะ
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะมันอร่อยแล้วมันก็
หน้าตาดีราคาไม่แพง
ไม่เราตัดราคาไปสิมันครบรสอะ
ครบรสมีคนครบรสครบเครื่องมากนะ
มันมีหลากหลายรสชาติในคำเดียวไงมันมีทั้งไข่ดองมีทั้งตัวเนื้อแล้วก็ข้าว
ข้าว
มันแล้วก็บวกกับแจ่วที่ผสมวาซาบิก็คือเป็นผู้ชายอร่อยแหละจริงๆแล้วง่าย
จ้าแม่ไม่เคยกินแล้วไม่รู้ อ่าโอเคอ่ะให้ก่อนอ่ะก่อนในส่วนของเนื้อจานนี้นะคะก็เป็นมีเดียมแรจะสุกข้างนอกแล้วก็ข้างในก็จะแบบยังไม่สุกมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาบอกว่ากินเนื้อแบบนี้คืออร่อยที่สุดแล้วเพราะว่ามันจะได้เคี้ยวมันจะได้รับ
ๆอืม
texture ถ้าเนื้อไหนมันแบบ juicy อ่ะมันก็จะเป็น
อืม
medium rare ที่แบบกัดแล้วแบบนุ่มนวลที่สุดเลยเงี้ย
อืม
อะไรอร่อยเหรอ
อร่อยโคตรหอมเลย
เหรอ
อืม หอมมาก
หอมอร่อยมากแซ่บปะ
แซ่บแซ่บมาก
แซ่บเหมือนฉันเลยปะ
ไม่รู้ไม่เคยกินเหมือนกัน
มองตามองตา
อืม
แซ่บ
แซ่บมาก เฮ้ยมันหอมอะไรอะครับ
หอมตัวเนื้อครับการการย่าง
ลองกินเนื้อเปล่าๆดูเนี่ยจะได้รู้นะคะ อืม
อืม เฮ้ยเนื้อมันโคตรอร่อยเลยอะนี่มันคือแบบสวรรค์ของคนรักเนื้อเลยเว้ย
นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้สั่งอีกได้เลยแบบกินได้อ่ะคือมันเป็นอาหารที่แบบเหมือนกลางวันหิวอ่ะกินอะไรดีอ่ะ
อืม เออใช่
สั่ง ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยอร่อยแน่นอน อร่อยมากมีความสุขมากจานนี้ดีมากคุ้มมากอ่ะกิน
ที่ผ่านมาชอบจานไหนสุด
ชอบกินเนี่ยชอบนี่
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อยมากเลยนะเว้ยนี่เรื่องจริงเนี่ย
กินกินกินไม่กินไม่หยุดเลยเนี่ย
พูดจริงปะเนี่ยแบงค์
เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงนี่พูดหลายรอบปะเนี่ย
พูดจริงเออเนี่ย นี่หยุดกินไม่ได้เลยอร่อยจริงๆเนี่ยแต่เห็นเขาบอกว่าสเต็กต่อไปเนี่ยพีคกว่านี้อีก
จริงเหรอ
อืม
ยังมีพีคกว่านี้อีกเหรอ
พีคกว่านี้อีกมาค่ะจานต่อไป
ครับต่อไปเป็นสเต็กนะคร
ครับผมัโอ้โหสเต็กมาแล้วว่ะ
บ ตัวนี้เป็น signature สเต็กของเราครับผมสเต็กเป็น
โอ้ โอ้
tenderloin ที่ชอบครับผม
โอ้
ส่วนตัวนี้ครับผมจะเป็น
น่ากินว่ะ
striploin ครับจะเป็นส่วนของ เอฟ วัน ซึ่งเป็นเนื้อญี่ปุ่นครับ เอฟ วัน เนี่ยมันจะแตกต่างจากพวก เอ โฟร์ และ เอ ไฟว์ จะเป็นลูกวัวผสมระหว่างวัวโคนมและโคเนื้อครับผมความเทียบเท่ามันจะเกรดประมาณกับ
โอ้
เอ สาม เอสี่
อ๋อโอเคเออไม่มันมาก
อ๋อ
จะไม่มันมากขนาดนั้น
โอเคแล้วนี้ซอสอะไร
ซอส béarnaise ครับผมเป็นซอสสไตล์ฝรั่งเศส
โอเค
เอาไหนก่อนดี
เอานี้ก่อน
โอเค
tenderloin อร่อยมาก
อืม
หอมมาก ไม่ได้หมักเยอะเลย ไม่ได้เป็นซอสไม่ได้เป็นอะไรเลยอะหมักเกลือพริกไทยเลยปะใช่ไหม
เกลือพริกไทยอย่างเดียวเลยครับ
แสดงว่าเขาแบบคัดสรรเนื้อมาดีมากนะ
ใช่ เพราะว่ามันหอมมาก Amazing Amazing
อืม
ไอแลนด์ด้วย
คือเนื้อเขาหวานเลยเว้ย
เออใช่
เข้าใจปะ
ขออีกชิ้นหนึ่ง
คือไม่รู้ทำไมอ่ะ เป็นสาวสู้ชีวิตเว้ยเป็นสาวสวยสู้ชีวิตกินแล้วมันรู้สึกแบบ แน่นแต่ก็มีความละมุนหวานๆเป็นสาวโรงงานที่แบบเป็นช้างเผือกในกลุ่มก้อนนั้นอ่ะ
จินตนาการตามอยู่ ไม่เก็ตเข้าไม่ถึงว่ะ
เคย
ไปต่อแล้วนะ
บายบูลุย
อันนี้เป็นเนื้อญี่ปุ่นที่เขาบอกว่าเป็นผสมระหว่างโคนม
โคนมและโคเนื้อครับ
โคนมกับโคเนื้อ
อู้อืมหอมมาก นิ่มกว่านิดนึง มันดูเหมือนมีมันแทรกนิดนึงอะจิ้มแค่เกลือพริกไทยก็ได้แล้วอะนุ่ม หอม มันกำลังดี ดีปะ
ละลายในปาก
อันนี้เป็นส่วน striploin
ใช่ครับผม
striploin ก็จะมีแบบมีมันอยู่ตรงปลายเงี้ย
ติดคอ
ชอบไหนมากกว่า
ชอบนี้
ชอบสาวโรงงานมากกว่า ใช่ปะชอบคนขาวๆเหมือนช้างเผือก ชอบผู้หญิงขาวหรือผู้หญิงผิวเข้ม
ได้หมดนะไม่ติด
สเปคผู้หญิงเป็นยังไงแบงค์
คือจริงๆเราสเปคผู้หญิงมันอยู่ที่ว่าเราเจอเขาแล้วเป็นยังไงมากกว่าคือถ้าเกิดว่าเราเจอแล้วเราอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกว่าแบบถูกชะตาอะไรเงี้ย เราก็จะชอบ
อืม
แล้วของปันปันนะมีปะ
ไม่ชอบผู้ชายขาว ไม่ชอบผู้ชายตี๋ ชอบคนแบบหน้าเข้มๆนิดนึง แล้วก็ชอบคนแบบตัวสูง ผิวเข้มๆไม่รู้เท่าไหร่
สูงไม่ตีผิวไม่ขาวด้วย
เออ ถ้าเทียบเป็นแบงค์กับใครวะ อีเจอย่างเงี้ยเหรอ จะชอบหน้าแบบแบงค์มากกว่า เจเจขอโทษนะ
ไอเจมันก็ตีไป
ตี๋ไปไม่ได้ชอบหน้าแบบนั้นเลยอย่างเงี้ย
อืม
จานนี้เป็นไงบ้างพี่แบงค์
อันนี้มันมีความแบบผสมผสานให้ความรู้สึกเหมือนกับแม่ม่ายที่เพิ่งมีลูกแล้วก็โดนผัวทิ้ง
เป็นเศร้า ทำไมวันนี้เศร้าจังเลย
มันหลากหลายอารมณ์ไง
เอาเป็นลูกครึ่งแล้วกัน ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะ
เออลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นเพราะว่ามันมีความแบบนุ่มนวล
มันแทรกนิดนึง
ละลายละลายหนุบหนับหนุบหนับหนุบหนับ
หนุบหนับหน่อยเพราะว่ามันแทรกนิดนึงอ่ะถ้าถามชอบผู้หญิงแบบมีเนื้อมีหนังนิดนึงหรือว่าผู้หญิงแบบผอมๆเลย
ไม่ชอบผู้หญิงผอมเลยจริงปะ
เหรอ
เราชอบผู้หญิงแบบที่จับแล้วมันหนุบหนับหนุบหนับ
อ่ะสาวๆฟังไว้นะคะ กินต่อค่ะ กินต่อค่ะ
ใช่ครับอย่าหยุดกินนะครับ
เป็นไงวันนี้ถูกใจสุดๆ จอยสุดๆจะได้มาอีกไหม
ชอบมากครับ มา
แน่นอนใช่ไหมเหมือนกัน
ใช่ จะกลับมาซ้ำแน่นอน
สาขาเนี้ยที่เรามากินก็เป็นสาขาใหญ่อยู่ที่เอกมัยนะคะ
อืม
แล้วก็ใครที่มาไม่ถึงเอกมัยเนี่ยก็คือไปกินที่พารากอนได้หรือว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวได้ค่ะ
ครับ อืม
ก็แต่ละที่ก็จะเมนูไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ไปลองได้หลาย
ใช่ครับ
ๆ แบบนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้แบบความ original ก็แนะนำให้มาที่นี่เนาะ
ต้องมาที่นี่ มันมีรอบ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองครึ่งก็ตอนเย็นก็คือสี่โมงครึ่งถึงสามทุ่มนะคะ
ใช่
อ่ะแบงค์ถ้าเกิดว่ารอบหน้าอย่างเงี้ยเราคงไม่ได้มาด้วยกันแล้วแหละ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าพาสาวมาสมมตินะ แล้วเขาไม่กินเนื้อ ที่นี่ก็มีหมูให้มีให้สำหรับ
อ๋อเป็นทางเลือก
เป็นทางเลือกใช่สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้ออะไรอย่างเงี้ย เพราะเมื่อกี้เมื่อกี้ชิมหมูย่างแล้ว ก็คืออร่อยเหมือนกัน วันนี้อะประสบการณ์โดยรวมของวันนี้
วันนี้รู้สึกดีมากครับที่แบบได้มากินร้านอาหารที่แบบเนื้ออร่อยทุกเมนูเลยวันนี้มันคุ้มนะที่โดนซื้อกินมากินที่นี่
อืม
แล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอปันปันด้วยเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานมาก
เราไม่เจอกันนานมากใช่ โอเคก่อนจะลากันไปนะคะ ก็ขอบคุณร้านฉันมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็คือขอบคุณมากก็คือเนื้ออร่อยมากอาหารอร่อยทุกจาน แต่แบงค์
อืม อืม
สอนภาษาอีสานหน่อย
ชอบเว้าบอไปเว้าที่เฮือนข่อยบอ
ว้าวแปลว่าอะไร
เว้าแปลว่าพูดเฮ้ยเธอชอบพูดคุยหรือเปล่าเราแบบไปพูดคุยที่บ้านเราไหม
คนที่ไม่รู้เนี่ยถ้าเกิดมีคนเดินพูดมันปันชอบว่าวไหมเราคงแบบ เห็นเมื่อกี้บอกว่าชอบไปกินข้าวบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ปกติก็จะไปลงทานห้องคุณพิษนะครับใช่
คุณพีกชัย
ใช่เขาทำเก่งแล้วคือชอบแบบซื้อของมาไว้ในตู้เย็นแล้วก็กินไม่หมดอะไรเงี้ยบางทีเราแบบไม่รู้จะกินอะไรดีเราก็แบบเออไปห้องเขาแล้วก็บอกว่าเออพี่หิวอ่ะ
ใช่ไหม อืม เปล่าหรอกกินฟรี
ก็คือลงทานไงก็เลยเป็นชื่อลงทาน
แต่คนที่ชอบทำอาหารนะเขาก็จะชอบทำให้คนอื่นกิน
เออ
เวลาคนกินแล้วอร่อยก็มีความสุข ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่อง One Playground ให้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่สามารถดูคลิปอื่นๆสนุกๆได้ตรงนี้เลยค่ะ กดกระดิ่งด้วยนะ ติ๊งติ๊งติ๊ง